ชื่นชมกันบ้างนะครับ จะทำให้ความรักของเรายืนยาวมากยิ่งขึ้น ในหลาย ๆ ครั้งครับในความรักตอนเราอยู่กันช่วงแรกๆนั้นเราจะชมกันเธอสวยจังเลย เธอน่ารักจังเลย ฉันชอบตรงนี้ของเธอ ฉันชอบตรงนั้นของเธอ แต่พอสิ่งต่างๆ พวกนี้ครับเหมือนเรารู้หมดแล้ว รู้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เริ่มเข้าสู่การใช้ชีวิตร่วมกันจริง ๆ เริ่มต้องมีอนาคตร่วมกัน เริ่มมีอะไรต่างๆนานาที่ต้องทำด้วยกันมากยิ่งขึ้น มันจะเริ่มเห็นปัญหาต่างๆ แล้วการชื่นชมจะค่อยๆ ลดน้อยลง เสน่ห์ในตัวแฟนเราก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆ มันทำให้ชีวิตเราอะครับ มันเริ่มดูเหมือนจืดจางหรือทำไมมันไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน ไม่ได้บอกว่าความรักมันต้องสดใสฟู่ฟ้าตลอดเวลา แต่ว่าก็อย่าทำให้มันมืดมนนัก หรือว่ามันเฉื่อยชาจนกลายเป็นว่าความรักเป็นแค่ความรักเรียบๆสีจืดๆอยากให้มันเป็นสีอ่อนๆที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการชื่นชมกันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆในความรักนะครับ เพราะว่าการที่เราเป็นคนที่เห็นแต่ปัญหา มันทำให้เราดูน่าเบื่อมาก ลองคิดสภาพเหมือนสมัยที่เรายังเป็นเด็กอยู่แล้วมีครูคนหนึ่งที่ไม่เคยพูดว่าเด็กคนนี้ทำอะไรได้ดีเลย เราคงอยู่ด้วยเราคงรู้สึกไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งความหวังดี การเห็นอนาคตของเราหรืออะไรต่างๆนานาที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตที่จะถึงนี้ อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ได้ สุดท้ายเราเองครับกลายเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย เพราะเรามัวแต่มองข้อเสียของทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่ากับเรื่องราวที่เรากำลังทำอยู่ หรือกับตัวแฟนเราก็ตาม เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ลองหันกลับมามองเห็นสิ่งดีๆ ที่แฟนเราทำบ้าง หรือมองเห็นสิ่งดีๆ ในตัวแฟนเราใหม่ๆบ้าง ที่เราอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่เราย้ำกับเขาบ้างก็ได้ครับ ว่าเรายังเห็นอยู่ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่แฟนเรากำลังทำที่เราจะเห็นและคิดว่าดีแล้วมันเป็นมาตรฐานมันควรทำแบบนี้มันถูกแล้ว เราบอกเขาบ้างก็ได้ครับว่าเราเห็นนะในสิ่งดีๆเล็ก ๆ เหล่านี้ที่เขากำลังทำให้เราอยู่ ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ๋อมันคือสิ่งที่ดี และเราก็มองเห็น บางครั้งเราคิดว่ามันเป็นแค่มาตรฐานที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วงั้นก็เลยไม่ต้องชมก็ได้ทำไมต้องชมล่ะ แต่การชื่นชมอะครับทำให้คนตรงหน้าเรารู้ว่าเขาทำอะไรได้ดีแล้ว และเขาควรพัฒนาต่อ แต่หลาย ๆ ครั้งเราลืมสิ่งนี้ไปเลย เราไปพูดแต่สิ่งที่มันไม่ได้มาตรฐาน แล้วหวังว่ามันจะขึ้นมาสู่มาตรฐาน และพอมาสู่มาตรฐานเราก็เฉย ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรที่ทำได้ดีให้ชมเพิ่มขึ้น อะไรที่มันไม่ดี ให้เรารับรู้และบอกเขาบ้าง แต่ไม่ต้องย้ำตลอดก็ได้ เพื่อให้คุณเองก็ยังน่ารักขึ้น แล้วก็สดใสขึ้น แล้วก็ฝึกในการชื่นชมและให้กำลังใจทั้งตัวเขา และการที่คุณพูดดีๆกับเขา คุณเองก็จะได้รับการชื่นชมเหล่านั้นเหมือนกัน เพราะทุกๆ ครั้งที่คุณพูดคำดีๆออกจากปาก หูคุณก็จะได้ยินสิ่งเหล่านี้ด้วย ปรับความคิดของเราให้เข้าสู่การมองเห็นสิ่งดีๆบ้าง ไม่ได้บอกว่าต้องเห็นสิ่งดีๆตลอดเวลาไม่มีอะไรมีปัญหาเลย ปัญหามันมีได้ แต่กำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนมองเห็นสิ่งดีๆ และชื่นชมความรัก ชื่นชมแฟนของเราบ้าง ให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยเขาโอเคนะ เขาทำได้ดี ไม่ใช่ว่าคบกับคนนี้ไม่มีอะไรดีเลย แล้วสุดท้ายอะครับ เราจะได้สิ่งที่ดีมากขึ้นในทุกๆด้านอย่างแน่นอน